สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม งวดที่แล้วครับ ให้มาห้าหกครับผมเนาะให้ห้าหกมาครับ นี่ครับ ห้าหกเลขออกหกห้าครับผม นี่ครับส่งมาให้ผมครับผม ส่งมาให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ แต่ว่างวดที่แล้วครับผม ผม ไม่ได้ลงคลิปครับผมเนาะเพราะว่า เลขเพิ่นกับเขาเนี่ยผิดแน่ครับผม แล้วก็ งวดที่แล้วครับผมเนาะ งานยุ่งมากครับผม งานศพแม่ป้าครับผมเนาะก็ถือว่า งานยุ่งหลายงานครับผมงวดที่แล้วนี่ ก็ได้ไปลงคลิปของเพิ่นครับผม งวดนี้บ่พลาดครับผมเนาะเพราะว่า FC ทั้งช่องก็ถามมาหลายครับผมนี่ครับงวดที่แล้วครับ ห้าหกครับนี่ครับ ให้ห้าหกเลขออกหกห้าครับผมเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นครับผมเป็นหกคู่ครับหกคู่บนล่างไปกลับครับผม เลขของอาจารย์ รันพนมไพรครับผมเนาะ นี่ครับผม ห้าหกครับ นี่ครับผม ห้าหก เลขวิ่งให้มา ห้ากับศูนย์ครับ ศูนย์ออกศูนย์หนึ่งเก้าห้าออกหกห้าครับผมเนาะ งวดนี้ครับผมเนาะ ขอแจ้งข่าวครับครับผม ขอแจ้งข่าวแจ้งเตือน FC ทางช่องครับผมเนาะ ระวังครับผม ระวังโดนหลอกครับผมเนาะ มี FC คนหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับผม มี FC คนหนึ่งครับผม เพิ่นสั่ง พญาเล็บคุดครับผมเนาะหรือว่ากระจับเงินกระจับทองครับผม กับเพจปลอมครับผมนี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับผม เพจปลอมครับ แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ มีแต่เพจปลอมครับผมนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับผม มีลอตเตอรี่ขายให้ด้วยครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อครับผมชุดละห้าร้อยยี่สิบบาท อันนี้เพจปลอมครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ขายครับผม ผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่ครับผมเนาะ นี่ครับ หวยพหัสครับผมหวยพฤหัสนี่ครับผม แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับผมเนาะ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผม ผมแจ้งเตือน FC หลายคลิปมาครับผม เข้ามากดตามเข้ามากดติดตามทาง YouTube จะดีกว่าครับผมเนาะ ส่วนมากครับผมจะมีเพจปลอมหลายมากครับผมของผมเองครับผมนี่ครับ อย่าไปหลงเชื่อเด้อ แล้วก็โอนไปให้ใครไม่รู้ครับผมเนาะนี่ครับผม โอนไปให้ใครไม่รู้นี่ครับ นายทูลลุงตี้อะไรไม่รู้ครับผมนี่ เพิ่นว่า เพิ่นถือหลอกมากครับผมเนาะ สั่งของวันที่ยี่สิบสี่ครับผม ยังไม่รับของเลยเพิ่นว่าครับผมนี่ครับ ผมตอบไปครับนี่ครับ ผมบอกหลายคลิปแล้ว อย่าไปหลงเชื่อครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้น แจ้งเตือนภัย FC ทั้งช่องครับผม อย่าไปหลงเชื่อนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผม ผม ไม่ได้ขายลอตเตอรี่ด้วยครับ นี่ครับ ลอตเตอรี่ห้าใบห้าร้อย ยี่สิบครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด้อ อย่าไปหลงเชื่อนะครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ แจ้งเตือน FC ทางช่องครับผม อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆครับผมเนาะ ถ้าติดตามผมจริงๆครับผม จะรู้ว่าผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่อง ทางเดียวเท่านั้นครับผมเนาะ แจ้งเตือนภัย FC ทางช่องครับผม เพราะว่าทุกมือนี้ มิจฉาชีพมันเยอะครับผมเนาะ แล้วก็แจ้งเตือน FC ทั้งช่องอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม นี่ครับ เพิ่นให้มาสามกับสี่ครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผมเพิ่นโทรมามื้อนี้เพิ่นว่า วันที่สิบเอ็ดตอนเช้าครับผมเนาะ จะโทรมาให้ผม นำมาให้ FC ทางช่องครับผม ผมจะลงให้ดูไม่เกินตอนเที่ยงครับผมเนาะวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าครับผม นี่ครับไม่เกินเที่ยง จะรีบ ลงให้ดูครับผม เพราะว่า FC ทั้งช่องโทรมาถามไล่มาถามไลน์มากไม่ต้องโทรมานะครับผมไม่ต้องไลน์มาครับผมเนาะ ถ้าได้แล้วผมจะรีบนำมาให้ FC ทางช่องดูแน่นอนครับผม ผมจะบอกกักตัวเลขครับผมเนาะ นี่ครับ เจ้านี่แม่นมากครับผมปทุมธานีครับผมแม่นมาก เข้ามาสามงวดติดต่อกันแต่ว่าเลขวิ่งครับผมเนาะเลขวิ่งบนครับผมนี่บนอย่างเดียว ตั้งแต่ผมทายถ้ำมาครับผมยังไม่เคยพลาดครับผมเนาะ นี่ครับ รอก่อนเด้อ FC ทางช่องครับผม พวกนี้ครับผมเนาะนิสัยบ่ดีครับผม ชอบทำเพจปลอมขึ้นมาเยอะแยะครับผมหลายคนครับผมเนาะอย่างเจ๊แดงก็มีครับผมเนาะ อย่างเดือนสกาวก็มีครับผมเพจปลอมหลายมากแล้วก็เอาไปหากินครับผมเป็นตัวหลอก FC ทางช่อง เวลาผมลงคลิปไปครับผมเมื่อเกินสิบนาทีครับผมเนาะ เขาก็ดูดคลิปผมไปลงแล้วครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะจะไม่เขียนแนวทางของ อาจารย์รันพนมไพรให้ FC ทางช่องครับผมนี่ครับได้มาแล้วครับผม หกคู่บนล่างครับผมเนาะหกคู่บนล่างครับ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผม ของคุณรันพนมไพรครับผมหรือว่า อาจารย์รันพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพร เพิ่นอยู่ที่อำเภอ พนมไพรครับผมเนาะ จังหวัด จังหวัดยโสธรครับ บนล่างครับผมเนาะบนล่างกลับด้วยเด้อ บนล่างแป๊บหนึ่งครับผม มีตัวไหนบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับ มีสามห้า แปดห้า สามหนึ่ง สามแปด แปดหนึ่ง แปดเก้าครับ หกคู่ครับผมเนาะ หกคู่บนล่างครับไปกลับด้วยเด้อ นี่ครับเน้นที่ ตัวไหนเอ่ยแป๊บหนึ่ง ดูก่อนครับ เน้นที่สามห้ากับแปดห้าครับ เน้นที่สามห้า แปดห้าครับวันที่ สิบหกทับห้า ทับหกหกครับผม หกคู่บนล่างครับผมเนาะ นี่ครับ สำหรับคนที่รอเจ้านี่ครับผมเนาะ วันที่สิบเอ็ดเด้อไม่เกินเที่ยง ถ้าได้แล้วจะรีบนำมาลงให้ FC ทางช่องดูครับผมเพราะว่าคนถามมาหลายมากครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม นี่ครับ เพิ่นส่งมาให้ครับผมนี่ เน้นสามห้ากับแปดห้าครับ เราก็จะแจ้งเตือน FC ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับผม อีกรอบสองครับผมย้ำรอบสองครับ อย่าไปหลงเชื่อเด้อ นี่ครับผมเนาะ เพจปลอมเยอะแยะครับผมเนาะ นี่ครับ แป๊บนึงครับผม นี่ครับผม หวยพฤหัสพันวาครับผม แท้จริงแล้วครับผมผมว่าครับ น่าจะเป็น Messenger ครับผมเนาะเบิ่งแล้วครับผมนี่ น่าจะเป็น Messenger ครับผม นี่ครับ ของปลอมครับผมเนาะตัวนี้ครับผมของปลอมครับผม อย่าไปหลงเชื่อครับผมเนาะและก็อีกอย่างครับผม นี่ครับลอตเตอรี่ครับผมนี่ อย่าไปหลงซื้อครับผมเนาะ ไม่มีอยู่จริงครับผมนี่ ชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทห้าใบนี่ครับ ไม่มีของจริงครับผมเชื่อผมนี่อย่าไปเชื่อครับผม นี่ครับ แจ้งเตือนภัย FC ทางช่องครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อครับ เพราะว่าคนเบิงเพจเยอะมากครับผมเนาะเพจปลอมเบิงหลายมาก เพจนึงอ่ะคนติดตามเพจพหัสอันน่ะเขาไปปลอมครับผม คนติดตามตั้งสามแสนกว่าครับผม คนเอาคลิปผมไปลงครับผมเนาะเพจปลอมเยอะแยะครับผม อย่าไปหลงเชื่อประมาณนี้ครับผมเนาะ แจ้งเตือน FC ทางช่องครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด้อ ผมมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผม ตามนี้ครับผม กับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับผมบ่ชอบก็ผ่านได้ สำหรับที่รอเจ้าปทุมธานีครับผมเนาะวันที่ สิบเอ็ด ไม่เกินตอนเที่ยงจะนำมาลงให้ FC ทางช่องดูครับ ขอสัญญาครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับผม แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ หกคู่ของ อาจารย์รันพนมไพรครับ เน้นที่ สามห้าแปดห้า ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ